อ่ะนะครับนักศึกษานะครับตอนนี้นะมีพัดลมมาตัวหนึ่งนะครับนะช่างไฟเขามาให้ดูนะฮะ อ่าพอดีก็มาช่วยช่วยเขานะครับตอนนี้นะฮะงานก็เคลียร์กับเยอะแล้วนะฮะเกือบหมดละ อ่าตอนนี้เรามาดูนะครับนี่นะพัดลมนะครับพัดลมอีกแบบหนึ่งที่มีนะฮะ แผงวงจรเนี่ยนะจะมีแผงวงจรปรับปุ่มนะฮะปุ่มปรับนะฮะ เลือกเวลาเลือก <coughs> ปิดเปิดได้นะครับตัวนี้นะที่มันเสียนะครับ นะพบมากเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่เป็นแผงวงจรนะครับ ของพัดลมนะครับเป็นแบบนี้ อ่าตอนนี้นักศึกษาก็มาดู อ่ามันก็คือพัดลมธรรมดาแหละเพียงแต่มาเพิ่มวงจรพวกเข้าไป อ่าตั้งเวลาได้นะครับนะตั้งเวลา ปรับระดับความเร็ว ความแรงของ อ่าพัดลมได้นะตอนนี้ อาจจะมีอุปกรณ์อย่างนี้ก็มีอยู่นะฮะช่างไฟเขาก็ให้มาดูอาจารย์ดูช่วยดูหน่อย ผมไม่เป็นเทคนิคก็มาดูช่วยเขาดูกันเลยนะครับตอนนี้ ที่มันเสียตัวนี้นะพบบ่อยเลยนะครับนักศึกษาก็คือนะครับมันจะมีสวิตช์นะครับสวิตช์ปิดเปิด อ่าเห็นไหมนะสวิตช์ปิดเปิดก็จะมีนะ speed อ่า speed on ใช่ไหมฮะสวิตช์ปิดเปิด อ่าแล้วคือเร่งระดับนะ speed คือเร่งระดับ อ่านี่ปิด off คือปิด อ่านี่คือเลือกโหมด อ่า อันนี้เลือกเวลาอ่าที่พบมากที่สุดนะฮะแผงวงจรที่เสียที่เคยซ่อมมานะครับก็คือ หนึ่ง อ่าบางทีนะ R ตัวนี้นะครับนะถ้าเป็นเนี้ยจะมี R ตัวทานเนี่ย อ่าเป็น R อ่าเป็น R Y W นะครับตัวนี้นะ พบบ่อยนะครับเสียด้วยนะ อ่าตัวนี้นะครับนะจะมีอยู่ตัวนึงแหละแล้วก็จะมีฮะ อ่า R ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับหลัก ร้อย เค นะครับ สองร้อย เค ที่พบบ่อยนะครับ จุดนี้จุดหนึ่งไอ้จุดหนึ่งนะครับที่พบมากเลยคือไอ้ตัวนี้แต่ไอ้ตัวนี้นะคือเป็น ปุ่มกดเนี่ยนะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับ อ่าสวิตช์ตัวนี้เนี่ยปุ่มกดเนี่ย อ่ามันไม่ติดนะครับก็คือมันใช้งานไปนานๆนี่คือนะ มันมีฝุ่นอะไรเข้าไปในนี้นะครับนี่ให้เด็กทำความสะอาดแล้วนะก็คือฉีดสเปรย์แล้ว อ่าตัวนี้นะครับนี่ อ่าเดี๋ยววัดดูที่เนี่ยสวิตช์เนี่ย ตรงนี้นะครับอ่าใช้มิเตอร์วัด อ่ามิเตอร์วัดเลย สวิตช์ตัวนี้นะครับปิดเปิดตัวนี้นะเมื่อกี้สเปรย์ล้างตัวนี้ก็ใช้ได้เลย อ่าสวิตช์อ่ากดตัวนี้นะครับแล้วก็กดนะครับอ่าดูมิเตอร์นะครับ กดปุ๊บ นี่นะครับเนี่ยนะก็จะต้องนะฮะ ไว้ก็จะต้องขึ้นนะครับไอ้ตัวนี้พบบ่อยเลยนะครับนะพบบ่อยเลยนะครับ อ่าปุ่มกดสวิตช์นี่ไม่ค่อยดีนะฮะทุกตัวเลยนะฮะ อ่าเราก็สเปรย์ล้างนะครับอ่าอย่างนั้นทำสเปรย์ล้างไม่หายก็เปลี่ยน สเปรย์แดงอย่างเงี้ยสเปรย์แดงเสร็จปุ๊บเราสเปรย์สีฟ้าฉีดนะครับ ความสะอาด อ่ามันเยอะไปหน่อยนะครับตัวนี้มันเยอะไปหน่อยนะฮะ อ่าเป็นต้นแผงวงจรนะครับอ่าแล้วก็สเปรย์ฟ้ามา อ่าแล้วก็กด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  อ่าทีนี้นะฮะมันเป็นสเปรย์จะฉีดไปฉีดไปเยอะนะจะทำให้แผงวงจรมันนั่นนะครับอ่าต้องหาอาทินเนอร์ล้าง อ่าทินเนอร์ล้างเลยนะ นะ อ่านี่สเปรย์ศูนย์องศานะครับ อ่านี่นะครับ อ่านะครับนะตัวนี้ตัวนี้นะครับนะเราก็อะไรฮะทำความสะอาดก็ใช้สเปรย์นะฮะสเปรย์สีฟ้าอย่างนี้ก็ได้ อ่าสเปรย์แดงอ่ะฉีดนิดเดียวนะครับนะฉีดนิดเดียวเมื่อกี้ฉีดเยอะไปหน่อย นะครับล้างล้างล้างแล้วก็วัดเนี่ย อ่าใช้มิเตอร์วัดดูนะครับอันนี้นะ อันนี้ทำงานได้แล้วใช้งานได้แล้วอ่ะเปิดสวิตช์ อ่ะเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ อ่าเสียบปลั๊กปุ๊บอ่าอ่าเปิดสวิตช์นี่นะครับนะ เปิดสวิตช์ปุ๊บ อ่ามาแล้วนะครับตัวนี้นะฮะ อ่าสามารถปรับได้นะฮะขึ้นมามันไม่ติดเลยเมื่อกี้ นะอ่าปรับ speed ตัวนี้ก็นะฮะกด speed หนึ่งสองสามนะฮะ อ่าตั้งเวลาได้นะครับตัวนี้นะฮะ อ่าอ่าที่พบนะก็คือส่วนมากที่พบก็คือนี่นะครับนะ ฟิวส์ที่ขาดก็เปลี่ยนนะฮะอ่านี่ก็คือเนี่ยตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ขาด อ่าเอาไว้วาล์วนี่นะตัวนี้จะชอบขาดบ่อยถ้าอย่างสวิตช์พวกนี้นะครับ อ่า สวิตช์ก็จะพบบ่อยว่านะพวกติดบ้างไม่ติดบ้าง อ่านี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวประกอบให้ช่างไฟเขานะอ่ะประกอบเลย อ่า กด off นี่ไงปิดปิดอย่างนี้ อ่าไม่เสร็จเลยนะช่างไฟอ่ะ